Hello everyone, today we block ทุยทุยทุย <laughs> อยู่กับบิ๊กทูบิ๊กเก่าเลยเนาะ <laughs> มาในไซส์ห้าเลยจังหวะนี่เกินไปดูที่ยังมาจักเลย <laughs> เอาละจังหวะนี้หาปืนก่อนเห็นนี่ยังเก็บไปเบิดจังหวะนี้เออจังหวะคือเก่าอะไรวะเออยิงไปเทมมีปืนยังไงเก็บในปืนยังนี่เอ็มพอยังก็จักซุนยิงแม่งทิ้งเลย เด็กคน อื้อหือเฮ็ดยังอยู่นี่เจ็บเกินมาเฮ้ยเฮ้ยเห็นเห็นใส่พาลงมามาเอ้ยบ่แม่นอีหยังวะเกินวะยังบ่จักดอกคือ อ่าตัวอีหยังวะบ่จักนี่ใส่อยู่ใส่มาลัดอยู่นี่เอ้ยนี่นี่เจอข้าบ่โอ้ผู้ใดแซนมาโอ้เจ้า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  จัดจัดจัดจังหวะนี่อื้อหือเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใดแลนมาตอนนี้นั่นแน่นั่นแน่มาสวยมาสวยหมู่บ่อื้อหือเจ็บอย่างเจ็บเออจัดไปสองสวยพี่สวยมาสั่นเกิน เอางี้ <laughs> เดี๋ยวหลุดหลุดก่อนแป๊บหนึ่งโอ้เจอเก้ยโอ้จักอีสังหมัวอะไรนะโอ้โห จักยังโอ้ย หลุดหลุดจ้าโอ้ยมือจักไปยังโอ้ย มา เกินไปหลุด จักยังเก็บหมัวสัวเลยจังหวะนี้เกิน ว่าโอ้ยปืนยังเขายิงโตไปพันแขนของคนนี่ก็ได้แล้วเกิน จักยังโลกมันติซะวันนี้ <laughs> โอ้ยบูดอกไป หาฟาร์มต่อบ่รอดแล้วเด้อว่าซั่นนะอือหือ <laughs> มีหยังให้เก็บนี่เก็บเก็บไปเบิดจักใส่บ่ใส่เก็บไปเบิดคนมาตำลังบ่ได้เก็บไปค้างหยังดอกอือหือ เกาะก็บ่มีโอ้ยเกาะไปใส่บ่ได้ จักเครื่องตัวนี้ก็บ่มี อันอุตส่าห์ เอาตลาดสังหารมาใส่เครื่องแบบมันมันแบบ เทพๆกว่านี้ก็บ่ได้เนาะ จะแม่นห่วงเนาะ เออเป็นไรอันนี้โอ้ย เจ็บอื้อหือ มีกระเป๋าอีสังวันนี้เออได้กระเป๋าอันนี้เกินหอยสลังนี่นักโทษแหกคุกมาใหม่ๆหิวโหยเลยใส่หมวกและแว่นตาเกินปนอ่าไปปนชาวบ้านมาก็บ่จัก หาก็ออกอีกเอาคุกใหม่ๆก็หิวโหยโอ้ย อือหือ นี่เบิ่งสิใส่อ่าปืนนี่สิเบิ่ง เอ เค ว่าซั่นว่าจัดไปมา ผู้ใดหาวจังหวะแถวนี้จัดการไปเลยเรื่นตึงอุ้ยอันนี้สเปดสวดสวด จักอีหยังสเปดนี่ ใส่บ่เป็นก็ใส่นะจังหวะนี้มันจำเป็นสเปดจำเป็นว่าซั่น โอ้แม่นางพีดิบก็มาจังหวะนี้หืมเกมนี้มีพีดิบ อืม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 
ใช่มั่วมันก็ใช่
เหมือนไปดูดอีสังมันก็อารมณ์เอ้ยคนคนคนไอ้จังหวะนี้เอ้ยหาแล่นใส่ โอ้ยยิงคนกูถึงเนาะ โอ้ยเจ็บแล้วจังหวะนี้ต้องขึ้นรถพารีบรีบพาไปซาร์จังหวะนี้
ใช่
รถ เร็วเร็วเร็ว หากมีมัวมาจากจังหวะนี้ ขอเขาไปแล้วโอ้ยมีกระบะกันว่าจะสิจังหวะนี้ขอระเบิดระเบิดระเบิด ไปกระดอกนึง หาเบิดก่อน เอ้าแตกเซลทุกคนเฮ้ยขับไปโอ้ยจังหวะนี้ต้อง พาไปรีบไปจัดการนะเนาะโอ้ยยังไม่มา จักรวาล มีหมูมาแล้วเว้ยจังหวะนี้ อ้าวเสียชีวิตแล้วอ่า ไปเก็บเครื่องดีกว่า ยังหลุดในโอ้ยสภาวะเนาะ เครื่องก็ ทุกเกิน จุดสะพอหมู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป้งเครื่องแป๊บหนึ่งจัดเครื่องหนึ่ง มียังให้เก็บมียังเอาออกเอาออกให้เบิดระเบิดอยู่ว่างมั่วซั่วซะดอก อืม แถวนี้มันโมมีคนเต้แป้นเออเติร์ดเก็บไปเบิดกะเจ้าเกยอ้าว อะไรหมู่อ้าว เสียชีวิตจังไรเนี่ยนี่ผู้ใดยิงก็เสียชีวิตไว้ตายแต่อโล อะไรบ่แลนมานำบ่โก้ยนำไปผู้เดียวโก้ย แม่นางพีดิบก็ย่างเซยซะเนาะคิดว่าแม่นางพีดิบเสียชีวิตเอาแม่นเนาะ ไปเบาให้เขาได้บ่ได้ว่าอันนี้แม่นางเสียชีวิตเอ้ยแม่นางเสียชีวิตแม่นางพีดิบ แม่นางพีดิบนี่ใส่ได้เรื่องนี้ ใส่คนนั้นนี่ไอ้สวะวะว่าอยากเอ้ย เบิ่งเบิ่งขอสอบเอ้ยสอบมาสั่นซูมมึงเลย อิหยังวะเกินวะ ซูมบ่อิหยังเอ้ยบ่แม่นอิหยังวะ โอ้ย สร้างว่าดอกเนาะ ซ่อมเบิ่งซ่อมเบิ่งเออซ่อมเบิ่งเอ้ย แลนยังไงนี่โอ้ยมือนี่เลย เนาะเอ้ยเพื่อมือมันออกแล้วจักเป็นอะไรวะลิ้นกับเกิน อืม โอ้ย มันยิงคนก็บ่ถึกเลยนี่จ้า ไม่ตั้งไอวอใส่สิเกิน มึงดู โอ้ย จากแนวใดมือนี่ก็ได้เนาะ ซ่อมเบิงอยู่นี่เออซ่อมเบิง เออแม่นอะไรเนาะเออก็แม่นตัว จ้า จักอีสังเกิน มา เดี๋ยวก็สิไปรัดมันก่อนไปรัด
ขอยาหน่อยครับ
เข้าบ้านเข้าบ้านเดี๋ยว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 เอ้ยนี่อย่า
ขอยาหน่อยครับ
เนี่ยอย่ามาเอา นี่ นี่ นี่แม่นางผีดิบ นี่นี่นี่ไพ่เอาเบอร์ยังนี่อ๋อ
ขอบคุณครับ
เอ้ยมาทางนี้เอาทางนี้ เดี๋ยวสินำเองจังว่านี่โอ้ยยังต้องสิบสามคนหาก็ได้สามคิวเกิน <laughs> ห่วงนั่นเนาะโอ้ยจังว่านี่ เอาเป็นเอาตายแล้วซะ <laughs> ตื้อตื้อ โอ้ยผ่านอุ้ยเก็บเครื่องเก็บเครื่อง ไอ้คนเอ้ยโอ้ยมืออู้ เนาะตั้งไอ้บอกก็ยิงใส่บ่ นี่บ่สนนะแต่ว่าได้เก็บเครื่องอย่างเดียวไผยิงเลยก็สร้างขอเก็บเครื่องก่อน นั่นแน่ ผีดิบเอ้ยแม่นางผีดิบจัดการ แม่นางผีดิบว่าซั่นโอ้โห ว่าเก็บก็เอายาก่อนเออ จัดการลูดนั่นแหละก้อย โอ้ยเนาะบ่ไหลซ้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อน โอ้ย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 ข้างเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จุบแม่นางผีดิบเอ้ยใจเย็น เออเออ <laughs> เกือบตายแม่นางผีดิบข่อยโอ้ยเนาะอุตส่าห์มานำกันนะนี่ สุภาพสตรีสุภาพสตรีผีดิบ เดี๋ยวขอปั๊มยาแป๊บหนึ่ง อือหืออาทิมันสลับเบิดอันนี้ ฮันแน่ เบิ่งเดี๋ยวข้าจะมาจอบทางนี้เองให้เจ้าดูข้างบน มันมีหยังเท่านี้ ยังเจ็ดคนอยู่ไสวะ ยังจักตีนี่ อือหือ แม่นางผีดิบเจ้าไม่มียาหรอแม่นางผีดิบข้าจะยิงให้ โอเคจุกรู แม่นางผีดิบลินเก่งอยู่เลยนะหากแต่ว่ามีไอโวอันเดียวเนี่ยโอ้ตายเลยสิชนะอยู่วะเนี่ย เล่นเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวเราสิไปลัดทางนี้เองฮะมีคนเลยโอ้ย โอ้โจ โอ้เอี่ยบ่แห้งผ่าไปเดินแลนเข้าบ่ได้เกิน ลีลาได้หมดนะ มัน บังอาจโอ้ทั้งเทิงก็มีทั้งลุมกันจักแนวใดไอ้บอกอันเดียวเกินเดี๋ยวข้ายิงให้เจ้าเองแม่นางอ่าอะไรวะเออแม่นางผีดิบ บังอาจเด้ออ่าบังอาจมายิงอ่าเอียงเกาะนักโทษแหกคุกใหม่ๆนี่กำลังอยู่โคยาเจ้านักเลงใหญ่อืมบังอาจอืมตอดตั้งข่อยได้สิบห้านี่เกิน โอ้ยแลนไปใส่นี่เนี่ย โอ้ย นี่เนาะ โอ้ยตายคักบาดนี่ไม่นางพีดีข่อยบ่รอดแล้วนี่นี่ หมอก็มาโก้ยไอ้วอก็มีอันเดียวสิรอดแล้วได้จะกรึนี่รูดรูดรูดจักบาทมือก็จะไปได้เหือมือออกก็รูดมั่วซั่วเลยนะนั่นเกินเบิ่งอยู่ใส่อยู่ใส่ โก้ย สิเกินนี่ โอ้ย โอ้ยลีลาแล้วมันเกิน
อันโก้ยเนาะจะเบิ่งอ่ะโอ้คะแนนคะแนนแต่โก้นะยังบวกเซยก็ซั่น <laughs> โอเคจบไปเลยจุก